สวัสดีค่ะ ตอนเช้าวันนี้ก็จะพามาชมสวนนะคะ นี่เป็นแปลงกวางตุ้งค่ะ กวางตุ้งดอกนะคะ อันนี้เพิ่งจะได้แค่ยี่สิบวันเองนะคะ ยี่สิบวันก็ยังไม่เป็นดอกง่ายเนาะ ก็ต้องรอกันไปอีก เป็นสวนผสมผสานค่ะ เรารับประทานอะไรเราก็ปลูกอันนั้นเนาะ เหลือก็เอาไปจำหน่ายที่ตลาดนะคะ นี่ก็เป็นต้นผักชีฝรั่งค่ะ นี่ก็เป็นกวางตุ้งเหมือนกันค่ะ ปลูกเป็นระดับระดับนะคะ จะได้ทันขายด้วย นี่เป็นแปลงสะระแหน่ค่ะ นี่เป็นผักชีลาวนะคะ ก็ต้นใหญ่แล้วค่ะ อันนี้ก็ปลูกอีกหนึ่งแปลงนะคะ ผักชีลาวนะคะ ผักมีหลายอย่างค่ะ คะน้ากวางตุ้งต้นหอมผักบุ้งนะคะ อันนี้เป็นผักสลัดค่ะ กำลังเป็นต้นเล็กๆอยู่เลยนะคะ นี่คือผักไผ่หรือผักแพรวนะคะ อันนี้หนึ่งแปลง ปลูกสาม สี่ผักเลยนะคะ มีผักแพรวโหระพา มะเขือแล้วก็ต้นหอม